ตามมองพายุปาบึกนี้อย่างใกล้ชิดด้วยเช่นกันนะครับต้องเตรียมพร้อมรับมือเลยนะครับคุณผู้ชมครับปาบึกนี่เป็นภาษาลาวนะครับซึ่งความหมายก็คือปลาบึกบ้านเรานั่นเองคือบ้านเราจะมีลอลิงแต่บ้านเขาสะกดจะไม่มีนะครับต้องติดตามดูเพราะมีการคาดการณ์ว่ามันจะมาแรงมากนะครับแล้วก็กำลังจะมาถึงแล้วสถานการณ์ตอนนี้จะเป็นอย่างไรร่วมพูดคุยติดตามกันนะครับกับดร.เสรีสุภราทิตครับผู้อำนวยการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับอาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพลวัฒน์คุณกัญจนาท่านผู้ชมทางบ้านที่เคารพครับ
ครับอาจารย์ครับมีการคาดการณ์ว่าอิทธิพลของพายุปาบึกลูกนี้จะเกิดคลื่นสูงเหมือนกับพายุแฮเรียสที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยย้อนกลับไปเมื่อปี 2505 แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเยอะมากนะครับคลื่นมันจะสูงขนาดนั้นเลยไหมครับจะประมาณ 4-5 เมตรเลยไหมครับอาจารย์ครับ
ครับคือมีความเป็นไปได้สูงมากเพราะว่าพายุที่เข้าลูกนี้เป็นพายุโซนร้อนในระดับรุนแรงนะฮะก็คือถือว่าเป็นไต้ฝุ่นระดับต้นๆ
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็แน่นอนนะ จะมาคลื่นจะสูงเนี่ยเนื่องจากว่าเกิด storm surge นะครับพายุซัดฝั่งเนี่ยจะทำให้สูงประมาณ5เมตรได้นะครับริมชายฝั่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ผู้ที่อยู่ริมชายฝั่งทั้งหลายเนี่ยก็คงต้องออกนอกพื้นที่นะครับอย่าอยู่ในพื้นที่นะครับ
ค่ะ ค่ะหมายถึง
ครับผม
เฉพาะที่อยู่ตามแนวชายฝั่งหรือว่าตามประกาศเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะเพราะว่าข้อมูลจากกรมอุตุนี่ประกาศเตือนระหว่างวันที่3ถึง5เนี่ยค่ะอาจารย์คะก็มี14จังหวัดในพื้นที่ภาคใต้นะคะที่บอกว่าจะได้รับผลกระทบอะค่ะ
ครับคือ ตัวพายุเข้ามาเนี่ยอาจจะมีความรุนแรงเนี่ยในลักษณะ3ประการด้วยกันนะฮะประการแรกเลยเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องคลื่นนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคลื่นเนี่ยแน่นอนผู้ที่อยู่ริมชายฝั่งเท่านั้นแหละที่จะรับผลกระทบจากคลื่น
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นริมแนวริมทะเลเพราะว่าพายุลูกนี้เป็นพายุลูกแรกที่กวาดตั้งแต่ใต้ขึ้นบนเลยเมื่อเราไม่เคยเจออย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นความรุนแรงจะมากกว่าไฮเลียสแน่ในแง่ของความเสียหายนะครับเพราะว่ากวาดตั้งแต่นราธิวาสปัตตานีสงขลานะครับไปเรื่อยเลยจนถึงประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้น ช่วงพรุ่งนี้ก็คือช่วงใต้สุดนะฮะนราธิวาสปัตตานีนะแล้วก็วันที่4ก็เข้านครนะสงขลานครวันที่5ก็ชุมพรประจวบเห็นไหมเพราะฉะนั้นพายุเนี่ยก็จะกินพื้นที่กว้างนะนั่นคือปัจจัยที่2ก็คือเรื่องพายุฝนที่ตามมาเนี่ยมากกว่า200มิลลิเมตรนะเพราะฉะนั้นที่ใดที่มีความเสี่ยงที่อยู่เชิงไหล่เขาน้ำป่าไหลหลากแผ่นดินถล่มมีมาตามมานะครับประเด็นที่3เรื่องความเร็วลมเพราะฉะนั้น
ค่ะ
บ้านที่หลังคาไม่แน่นหนานะความเร็วลมเนี่ยในระดับพายุโซนร้อนรุนแรงเนี่ยมากกว่า90กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นหมายความว่าหลังคาปลิว นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมี3ปัจจัยหลักๆนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังต้องเฝ้าระวังเพราะว่าเป็นลูกแรกในประวัติศาสตร์ประเทศไทยที่กวาดอย่างนี้
อืม โห
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้จะความรุนแรงจะไปถึงระดับไหนนะเราเคยเกิดเมื่อปี 60 แต่เป็น depression
ครับ
นะครับกว่าทางฝั่งอันดามันกว่าขึ้นไปแล้วไปไม่สุดนะเราก็เสียหายหนักแล้วนะคือศูนย์ประจำกันได้นะครับเพราะฉะนั้นลูกนี้ผมคิดว่าจะเหนื่อยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับครับเห็นมีข่าวคราวออกมาก่อนหน้านี้ครับอาจารย์ครับว่าคนที่อยู่บริเวณแท่นขุดเจาะน้ำมันบริเวณอ่าวไทยต้องอพยพออกมาแล้วคือตอนนี้เนี่ยต้องเตรียมความพร้อมถึงขั้นนั้นแล้วใช่ไหมครับคือต้องอพยพคนออกมาเลยครับ
ครับถูกต้องเพราะว่ามาตรการความปลอดภัยของเขาเนี่ยเขาจะอพยพออกมาแน่นอนนะเพราะว่ามันเป็นพายุที่พูดง่ายๆว่าระดับโซนร้อนรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
การปฏิบัติงานเนี่ยก็จะเกิดอุปสรรคนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องหยุดปฏิบัติงานในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์คะการแถลงของทางสทนช.เมื่อสักครู่นะคะก็มีบางช่วงบางตอนนะคะที่รายละเอียดของการแถลงบอกว่าจริงๆเราอาจจะต้องลุ้นให้พายุลูกนี้เนี่ยเคลื่อนผ่านไปเร็วๆแต่ว่าถ้าหากมันยังวนอยู่ในพื้นที่แล้วสร้างผลกระทบเนี่ยค่ะก็จะหนักหนาล่ะแต่ปัจจัยอะไรบ้างคะอาจารย์คะที่จะส่งผลทำให้พายุมันอาจจะเคลื่อนตัวไปทางอื่นหรือว่าไม่ได้มีผลกระทบรุนแรงตามที่ได้ประเมินกันไว้อะค่ะ
คือขณะนี้นะครับวันที่2แล้ว3 4 5เนี่ยเราคงไม่สามารถจะไปคาดหวังให้มันไปเร็วไปช้าเพราะมันมีความแม่นยำแน่นอนแล้ว
ค่ะ
ว่า
ครับ
พายุลูกนี้เคลื่อนช้ามากนะครับน้อยกว่า10
ค่ะ
กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นหมายถึงว่ายิ่งเคลื่อนช้าเท่าไหร่ความเสียหายจะมากขึ้นเท่านั้น
อืม
เพราะว่าจะแช่นะฮะลักษณะจะหมุนวนแช่อยู่จะเอา storm surge มาพายุคลื่นนะครับจะเอาความเร็วลมมาแล้วก็จะเอาฝนมานะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยที่จะทำให้เข้าไปที่อื่นเนี่ยตอนนี้มันไม่ต้องพูดถึงแล้วเพราะว่า
ค่ะ
มันใกล้ตัวมันใกล้ตัวมากเพราะฉะนั้น ผมคิดว่า หน่วยงานราชการเนี่ยต้องเฝ้าระวังและประกาศเตือนประชาชนให้อพยพ
ครับ
อย่างเดียวเท่านั้น
อืม
นะครับเพราะว่าเราไม่เคยเจออย่างนี้ไงฮะอย่างที่บอกเพราะฉะนั้นเราจะไปคาดหวังว่า อาจจะให้มันผ่านไปที่อื่นหรือจะไปคือปกติเนี่ยพายุจะเข้ามาแล้วก็จะพลาดด้ามขวานเลยจะพลาดตรงๆแต่ลูกนี้
ครับ
เคลื่อนตัวขนานชายฝั่งนั่น
ค่ะ
อ๋อ
หมายถึงว่าเขาจะกวาดตลอดริมชายฝั่งใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นมันแม่นยำเนี่ยมันแม่นยำแน่นอนเพราะว่ามันใกล้วันมากเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงจะต้องความเสี่ยงสูงในแง่ของความเสียหายมากนะครับ
ค่ะ
ครับครับฟัง
ค่ะ
ครับผม
ดูแบบนี้นี่เรื่องใหญ่มากเลยไม่ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับผมคิดว่าเราเจอลูกแรกไงผมถึงบอกว่ามีความเสี่ยงสูงเพราะฉะนั้นต้องไม่ประมาท
อ๋อ ครับ
ค่ะ
นะครับเรื่องนี้ประชาชนที่อยู่ริมชายฝั่ง
ครับ คราวนี้ขอชัดๆอีกสักครั้งหนึ่งครับอาจารย์ครับสำหรับภาครัฐเองควรที่จะเร่งทำอะไรก่อนดีครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลมแรงคลื่นสูงนะครับแล้วก็ปริมาณฝนที่มันจะมามากในช่วงนี้ครับ
ครับทีนี้ก็ผมคิดว่าภาครัฐเนี่ย พื้นที่เสี่ยงที่อยู่จังหวัดต่างๆหมู่บ้านต่างๆนะครับตรงนี้ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับ ส่วนพื้นที่ที่อยู่ริมชายฝั่งทั้งหมดเนี่ยควรจะรีบแจ้งประชาชนให้อพยพ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าอย่างวันที่ 4เขาจะเข้ามาแถวแถวสงขลานครเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นริมชายฝั่งทั้งหมดเนี่ยยังมีเวลาแต่ขณะนี้ที่ผมกังวลคือภาคใต้ที่ติดชายขอบเนี่ยมาเลเซียเนี่ยนะครับปัตตานีนราธิวาสเนี่ยเขาจะอพยพได้ทันไหมเพราะว่ามันจวนตัวมากนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
บ่ายพรุ่งนี้นะครับและก็น่าจะมีเวลาอยู่
ค่ะ
นะครับก็ต้องอพยพจริงๆ
อาจารย์คะ ค่ะเมื่อสักครู่อาจารย์ใช้คำว่าให้ประชาชนอพยพคือหมายถึงประชาชนที่อยู่บริเวณริมแนวชายฝั่งแต่ชาวบ้านที่เขาอยู่กระเถิบขึ้นมาถัดขึ้นมาหลายๆคนอาจจะนึกว่าเราเคยเจอสถานการณ์น้ำท่วมมาแล้วอาจจะไม่ต้องถึงขั้นอพยพเราเคยขนของขึ้นสู่ที่สูงเท่านั้นครั้งนี้เนี่ยว่ากันตามตรงทำแบบนั้นพอไหมคะ
คือเราอย่าลืมว่าลักษณะของน้ำท่วมของภาคใต้เนี่ยมาเร็วไปเร็วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านเคยประสบการณ์ในลักษณะของน้ำป่าไหลหลากเนี่ยท่านยกของอย่างเดียวไม่พอท่านต้องออก
ค่ะ ค่ะ
ถูกฮะมันก็ขึ้นอยู่ว่าตำแหน่งท่านเนี่ยอยู่ที่ไหน สมมติว่าถ้าผมอยู่ในพื้นที่ราบแถวอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชผมไม่จำเป็นต้องอพยพแต่ผมรู้ว่าถ้าน้ำป่ามาเนี่ยผมยกของขึ้นนะแต่ผู้ที่อยู่ริมชายเขานะบริเวณ
ค่ะ อืม
กรุงชิงอย่างเงี้ยนะฮะเราที่เป้ากรุงชิงเนี่ยอย่างนั้นเนี่ยมีความจำเป็นแล้วที่จะต้องอพยพ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เป็นขึ้นอยู่กับลักษณะของความเสี่ยงที่เขาเกิดน้ำป่าไหลหลากหรือเปล่าหรือน้ำมาธรรมดาขึ้นมาแล้วก็หลากไปนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่เสี่ยงของแต่ละจังหวัดด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ได้ครับวันนี้ชัดเจนครับอาจารย์ครับถ้าเกิดว่า
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
มีความคืบหน้าอิทธิพลอะไรที่มันเกิดขึ้นเดี๋ยวจะรบกวนอาจารย์อีกนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ด้วยครับอาจารย์ครับ
ยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสนครับ
ค่ะ
ครับดร.เสรีสุภราทิตนะครับผู้อำนวยการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับอาจารย์ก็บอกว่าพายุลูกนี้เนี่ยปาบึกเนี่ยมันก็จะส่งอิทธิพลมาถึงบ้านเราใน3เรื่องด้วยกันไม่ว่าจะเป็นพายุที่รุนแรงนะครับจะส่งให้เกิดคลื่นสูง
ค่ะ อืม ค่ะ
5 เมตรน่ากลัวมากเลยนะครับแล้วก็เขาบอกว่ามันเป็นพายุลูกแรกที่มันไล่มาตั้งแต่ใต้ขึ้นเหนือไปแล้วก็บอกว่าพายุเนี่ยมันจะส่งผลให้มีฝนนะครับมากกว่า200มิลลิเมตรด้วยนะครับน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มต้องระวังกันให้ดีแล้วก็ความเร็วลมเนี่ยมาแรงจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ จากการประเมินของอาจารย์ที่บอกเมื่อสักครู่นะคะคือระยะเวลามันกระชั้นมากแล้วดังนั้นเนี่ยไม่น่าจะมีปัจจัยอะไรแล้วที่ทำให้เส้นทางของพายุลูกนี้เปลี่ยนแปลงนะคะเพราะว่าการเคลื่อนของพายุนะคะอยู่ด้วยความเร็วลมประมาณ10กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะคือเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วลมประมาณ10กิโลเมตรต่อชั่วโมงอาจารย์บอกว่าถือว่าเคลื่อนตัวช้าดังนั้นสิ่งที่ต้องทำในช่วงเวลานี้นะคะคุณผู้ชม
ครับ
ติดตามข่าวสารเราย้ำเสมอนะคะว่าข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสภาพอากาศภัยพิบัติต่างๆติดตามจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้นะคะแล้วหากว่าเจ้าหน้าที่ประกาศอะไรเตือนอะไรก็ต้องปฏิบัติตามนะคะจุดไหนที่บอกว่าต้องอพยพก็ต้องทำตามนั้นนะคะข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะคลิกเข้าไปดูกันได้นะคะ www.tmd.go.th หรือว่าจะโทรไปก็ได้นะคะที่สายด่วน 1182 ตลอด 24 ชั่วโมงคุณผู้ชมอยู่จังหวัดไหนเนี่ยเบอร์สายด่วนเบอร์เจ้าหน้าที่ต่างๆที่เอาไว้ตรวจสอบข้อมูลตอนนี้
ครับ
search หาไว้ก่อนก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมเหมือนกันค่ะ
ครับอีกหนึ่งช่องทางก็คือเปิดช่อง TNN 24 ช่อง 16 เนี่ยนะครับเราติดตามสถานการณ์เรื่องนี้อย่างใกล้ชิดอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้จะ